ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้ ทิฟฟี่แผงสีเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เลือกความคุ้มค่า เลือกมิสุจิต้า เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน
คุณผู้ชมครับสรุปว่าสองตายายเนี่ยโดนวางยาจริงๆนะครับเพราะว่าผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยคำถามครับใครเป็นคนวางยาสองตายายใช่ลูกซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยที่วางแผนฮุบมรดกทั้งที่ดินเนี่ยนะครับมูลค่ากว่าห้าร้อยล้านบาทนะครับคุณผู้ชมครับพอผลมันออกมาเป็นแบบนี้หลังจากนี้ก็ต้องติดตามดูนะครับว่าจะสามารถดำเนินคดีแล้วก็ทวงคืนทรัพย์สินทรัพย์สมบัติของสองตายายห้าร้อยล้านบาทเนี่ยกลับคืนมาได้หรือไม่นะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับเกิดมาจากสองตายายไปร้องเรียนกับเพจสายไหมต้องรอดว่าถูกลูกสาวคนเล็กวางยาฮุบสมบัติห้าร้อยล้านผ่านการโอนทรัพย์สินต่างๆไปเป็นชื่อของลูกสาวคนเล็กโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับและก็เอาเงินไปใช้จนนำมาสู่การพาสองตายายไปตรวจเส้นผมเพื่อหาสารพิษที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมล่าสุดวันนี้คุณเอกภพเหลืองประเสริฐที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและก็เป็นผู้ก่อตั้งเพจ
ค่ะ